สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องวัด แปดแปดแปด หรือวัด Infinity นะครับ วันนี้ก็เป็นค่ำคืนของการทำงานที่บริษัทนะครับ ก็ช่วงเวลาว่างช่วงเวลาพักเบรกก็มีเวลามาทำคลิปนิดนึงนะครับ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ ช่วงพัก วันนี้ ดีใจมากที่จะได้มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดู ใจหนึ่งก็ไม่รู้จะทำอะไรให้ดู แต่ว่า แต่ว่าใจหนึ่งก็ดีใจต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ห่างหายไปกับ การทำคลิปประมาณเกือบเดือนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ที่บ้านก็ค่อนข้างเกรงใจเพื่อนบ้านนะครับ พอเวลาจะเข็นรถออกไปทำข้างนอก มันก็อากาศค่อนข้างร้อนมากนะครับ ก็เลยบกตัวอยู่แต่ในบ้านนะครับ ไม่ค่อยได้ออกมาทำคลิป วันนี้มีเวลามาที่บริษัทนะครับ ก็เลยเหลือบไปเห็นแฟริ่งหรือว่าเปลือกนะฮะ ที่ที่มีอยู่นะฮะก็เลยจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วกันนะครับ เปลือกหรือว่าแฟริ่งถ้าท่านผู้ชมเห็นเนี่ยฮะสองอันนี้นะครับ ที่เห็นอาจจะเหมือนกันก็คือเปลือกด้านขวา ตัวยาวของตัว Honda Nova Dash นะครับ แต่ว่าวันนี้ที่จะให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ไปอย่างหนึ่งก็คือ สองตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวของเปลือก New ตัว Dash New กับตัว New บำบัดนะครับ ถามว่าต่างกันยังไง หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันมันต่างกันยังไง จริง ๆ มันก็ไม่ได้ต่างกันมากมายนะครับ มันก็คือแค่มี นะฮะอย่างที่ท่านผู้ชมได้เคยดูคลิปไปนะครับ ถ้าตัว New บำบัดนะครับ ก็จะตัวยึดท่อนะฮะเนี่ยฮะมันก็จะอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ยึดกับปลายท่อนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว New เฉยๆโฉมเดียวกัน แต่ว่าตัวยึดท่อจะอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะกับยึดกับพักเท้านะครับ แต่ที่ให้ท่านผู้ชมได้ดูแฟริ่งว่าเปลือกตัวเนี้ยที่แตกต่างก็คือเนี่ยฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ตัวเนี้ยถ้าเป็นเปลือกของนิวบำบัดนะครับ มันจะเว้าเข้าไปแล้วก็ เอาไว้ตัวยึดกับอ่าตัวที่จะยึดปรับปลายท่อนะฮะแล้วก็ติดกับตัวตัวตัวรถแล้วก็ยึดปลายท่อนะฮะมันจะเว้าแฟริ่งก็จะเว้าเพื่อที่จะให้ตัวเนี้ยสอดเข้าไปข้างในนะฮะมันจะพอดีเลยฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยฮะ แล้วก็จะยืดออกมานี่นะครับ ยืดออกมาแล้วก็ต่อที่ปลายท่อนะฮะยึดที่ปลายท่อนะครับ ลักษณะของความต่างก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย เปลือกสองอันนี้ให้ท่านผู้ชมลองทายคร่าวๆว่าสองสีเนี้ยตัวสีส้มหรือว่าตัวสีขาวที่เป็นตัว นิวบำบัด ให้เวลาห้าวิ บางคนอาจจะทายไม่ถูก หลายคนอาจจะรู้แล้วแต่หลายคนที่ยังไม่รู้ก็คืออยากอยากให้ดูไปพร้อม ๆ กันเนาะ ความแตกต่างก็คือแค่ตรงนี้เองครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวนี้อาจจะดูเก่ากว่านะครับ แต่ว่าความเว้าเนี่ยฮะมันจะเว้าตรงช่วงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยเว้า ถามว่าเว้าทำไมก็คืออย่างที่บอกเนี่ยฮะเว้าเพื่อที่จะให้ รับกับตัวอ่า ยึดกับปลายท่อนะฮะที่ติดกับตัวโครงแล้วก็ยึดโผล่ออกมานะฮะเนี่ยตัวนี้ก็เลยเว้าเพื่อที่จะให้ตัวเนี้ยรับมาแล้วก็ออกมานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับประมาณ น่าจะประมาณตัวอ่าปี ปีปีอะไรนะ น่าจะเป็นแดดนิวเฉยประมาณปี สี่เอ็ด สี่สอง นะครับ ไม่ถึง สี่สาม นะฮะหรืออาจจะเป็น สี่สอง ปลายๆประมาณนี้ฮะ เพราะว่านิวบำบัดอย่างที่เคยทำคลิปก็คือประมาณเริ่มตั้งแต่ ปี สี่สาม แล้วก็รหัส หนึ่งศูนย์ห้า ที่ตัวโครงตัวเครื่องนะครับนะฮะเห็นไหมครับนะฮะถ้าเป็นตัวนิวบำบัดก็คือจะประมาณนะครับ จะเว้าเพื่อที่จะให้ท่อ ให้ท่อ ให้ท่อแบบว่าปลายท่ออ่าตัวยึดปลายท่อนะฮะที่ยื่นออกมานะฮะก็จะเว้าอย่างนี้ครับแต่ถ้าเป็นตัวนิวเฉยๆนิวก็จะมาปี สี่เอ็ด สี่สอง ก่อนที่จะมาเปลี่ยนโฉมเป็นนิวบำบัดนะฮะ นะฮะเนี่ยมันก็จะไม่มีนะครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องเว้า เพราะว่าตัวตัวแดดนิวก็คือมันจะ ไม่ไม่ได้ยึดปลายท่อตรงนี้นะครับแดดนิวก็จะยึดยึดตรงนี้นะฮะยึดตรงพักเท้าเนี่ยครับนะฮะปลายท่อก็จะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชมงงปะผมอธิบายผมก็งงๆไป ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะรีบเดี๋ยวมีเวลาน้อยนะครับ เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อนะครับ อาศัยช่วงเวลาเบรกนะฮะ นะฮะเอาคร่าวๆคือให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับในประมาณนะครับความต่าง เพราะว่าได้หลายคนเหมือนน้องที่ที่รู้จักกันก็ชอบถามว่า พี่ชอบเอ่อ ให้ให้ดูความต่างของนิวกับนิวบำบัดเนี่ยมันต่างกันไงเนี่ยฮะก็ถามว่ามันมีความต่างไหมก็มีความต่างนะครับแต่ถามว่าตัว ตัวนิวเฉยๆเนี่ยที่ไม่เว้าอ่ะใส่ได้ไหม ก็บอกเลยว่าใส่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ดีใส่ได้มันก็คือแบบตัวที่ยืดออกมาตรงเนี้ยมันก็จะไปขัดกับตัวเนี้ยมันจะไม่เว้าเนี่ยฮะเวลาใส่มันทำให้ชุดชุดแฟริ่งตรงเนี้ยฮะช่วงเนี้ยมันจะไม่สนิทครับเพราะมันจะปีน ท่านผู้ชมลองนึกภาพว่ามันเนี่ยตรงเนี้ย ถ้ามันไม่เว้าไม่เว้าช่องเนี้ยเอาไว้ให้รองรับตัวเหล็กตัวเนี้ยครับ มันก็จะขัดกันนิดนึง มันก็จะปีนออกมาหน่อยนึง พอเวลาเราใส่เปลือกตรงเนี้ย มันก็จะแบบ เอ่อจะจะยังไงอะจะจะเพเยอนิดนึงประมาณนี้ครับ เลยอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ นี่ก็เป็นเปลือกแฟริ่งตัวเก่า เอ้ยไม่ใช่ตัวเก่าของแท้แต่เป็นของใหม่นะครับ เอ้ยพูดผิดครับ ขออภัยท่านผู้ชมสับสนไปหมดละ ตัวนี้เป็นของแท้แต่เป็นของเก่าเนี่ยฮะ ยี่สิบปีก็ยัง ยังเหมือนเดิม ยังใส่ได้สนิทเหมือนเดิมนะฮะ แต่ถ้าเป็นของเทียมจะใส่ไม่สนิทนะครับเนี่ยฮะ ค่อนข้างค่อนข้างสนิท เดี๋ยวถ้ามีเวลามีตังค์ค่อยไปทำสีอีกทีนึงมันก็จะสวยงามแล้วครับนะฮะ วันนี้ก็เลยจะให้ท่านผู้ชมได้ดูประมาณนี้ครับ บางทีท่านผู้ชมไปเจอสีเนี้ยเห็นเป็นอุ้ยมันเหมือนกับของ ของโนวาแดด แดดนิวเนี่ยฮะ นึกว่าเป็นของนิวบำบัดนะครับ เวลาซื้อมาต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันมันไม่มีช่วงวาล์วข้างๆนะฮะมันจะใส่ใส่ลำบากนิดนึงนะครับ แต่ใส่กันได้อยู่แต่ว่าใส่มันจะไม่สนิทนะครับเดี๋ยวถ้าเป็นตัวนิวนิวบำบัดก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มาดูกันอีกทีนะครับนี่ก็คือประมาณนี้นิวบำบัดก็จะเว้าเว้าช่วงเนี้ย เพื่อที่จะรองรับตัวนี้ฮะเนี่ยรับ ตัวยึดปลายท่อนะฮะตรงเนี้ยสอดออกมาพอจะพอดี เพราะว่าเหล็กมันจะเนี่ยอยู่ในในนี้พอดี มันก็จะไม่เพเยอะนะครับ แต่เป็นตัวนิว นิวเฉยๆนี่ นิวเฉยๆก็อย่างเงี้ยฮะเนี่ยฮะเห็นไหมครับ นี่ฮะมันจะเต็มมันจะไม่เว้านะครับ เพราะฉะนั้นเวลาท่านผู้ชม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้หาซื้อเปลือก ซื้อแฟริ่งมือสองถ้าเจอก็อยู่ที่การใช้งานของเราครับ ว่าเราใช้ยังไงถ้าเป็นตัว new เราก็เอาตัวนี้มาเฉยๆเนี่ยที่ไม่มีไม่มีตัวเว้าเลยก็ได้หรือถ้าเผื่อไว้เผื่อจะแปลงเป็นนิวบำบัดวันหลังก็จะได้แบบตัวเว้าเพราะถามว่ามันก็ไม่ดูแล้วมันก็ไม่ต่างกันนะครับมันก็ใส่กันได้อยู่นะฮะ แต่ว่าที่เวลามันมีแฟริ่งมามันก็จะมีความต่างตรงนี้ฮะ ดูชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับมันเว้าเข้าไปเนี่ย ก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมได้ดู แต่ว่าถ้า ทำรถก็ตามกำลังนะครับถ้าเกิดว่าเราเราคิดว่ามันแบบว่าเอามาแล้วเดี๋ยวเรามาแปลงใส่หรืออะไรได้เราก็โอเคไม่มีปัญหานะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาทำที่ที่ ที่เดียวเพราะว่าเอาตามงบนะครับถ้าคืองบมากก็ซื้อของแบบดีๆไปเลยแต่ถ้างบน้อยก็ซื้ออย่างผมมาเนี่ย เราแบบมีงบน้อยเราก็ซื้อแบบ อะไรมือสองมาแล้วเดี๋ยวก็มาบิ้วเอาอีกทีนึงเดี๋ยวถึงเวลามันก็แบบว่า ตัวไหนที่ไม่สวยเราก็ทำเองบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่าถ้าบิ้วใหม่ตอนนี้ ราคาอยู่ที่ประมาณเป็นแสนนะครับที่ว่าเอาอะไหล่แบบแบบใหม่ๆเลย แล้วก็ใส่ไปทั้งคันเลยอย่างเงี้ยราคาเพราะอะไหล่แต่ละชิ้นค่อนข้างแพงนะครับต้องต้องเข้าใจตรงนี้ว่ามันแพงจริงเพราะว่า เราเล่นรถกำลังเราไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเราต้องการแค่ restore ให้มันกลับมาบิวให้มันกลับมาให้มันแบบเหมือนกับปลุกปลุกมันขึ้นมาใหม่เฉยๆให้มันกลับมาสภาพเดิมเฉยๆเราก็แค่หาอะไรแบบเนี่ย เดิมๆแต่เป็นของแท้เอามาใส่แล้วเดี๋ยวค่อย อาจจะขี้เหร่นิดนึงแต่ถึงเวลาเดี๋ยวเราค่อยเอามารวมกันอีกทีแล้วค่อยทำสีทำอะไรใหม่เงี้ยมันน่าจะโอเคแล้วทำเครื่องทำอะไรให้ดีนะฮะ วันนี้ก็เลยฝากท่านผู้ชมไว้อีกทีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเปลือกหรือว่าแฟริ่งนะครับ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะไปทำงานนะเดี๋ยวมีเวลาทำคลิปทำอะไรเดี๋ยวจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีนะครับ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ